ในยุคแห่งโซเชียลมีเดียอย่างทุกวันนี้ ใครๆก็ติดสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตกันตลอดเวลาค่ะ แต่รู้หรือไม่ว่าแสงที่ปล่อยออกมาจากหน้าจอมีอันตรายต่อดวงตานะคะสำหรับใครที่ติดมือถือจัด หนึ่งในวิธีที่จะช่วยป้องกันดวงตาให้ปลอดภัยจากแสงที่ปล่อยออกมาจากหน้าจอ ก็คือการใช้กระจกนิรภัยถนอมสายตาโฟกัส ที่นอกจากจะโฆษณาว่ามีความแข็งระดับ 9H ป้องกันรอยขีดข่วน ลดคราบรอยนิ้วมือได้แล้ว ก็ยังช่วยถนอมสายตาจากแสงสีฟ้าได้ด้วยค่ะแต่จะทำได้จริงแค่ไหน วันนี้เราจะมาลองพิสูจน์กันค่ะ เริ่มด้วยการทดสอบความสามารถในการเปรียบเทียบให้ดูระหว่างฟิล์มทั่วไปกับกระจกนิรภัยถนอมสายตาโฟกัส ว่าอันไหนจะสามารถกันรอยขีดข่วนได้ดีกว่า โดยที่เราจะใช้เครื่องทดสอบรอยขีดข่วน ใช้น้ำหนักในการกดที่เท่ากันลงไปบนฟิล์มทั้งสองแบบ แทบจะเห็นได้ในทันทีเลยนะคะว่าฟิล์มทั่วไปนั้นเห็นเป็นรอยขูดอย่างชัดเจน ส่วนกระจกนิรภัยถนอมสายตาของโฟกัสไม่สะทกสะท้านเลยค่ะ ทดสอบเรื่องความสามารถในการกันรอยขีดข่วนไปแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทดสอบด้วยเครื่องทดสอบหยดน้ำดูบ้างค่ะ เริ่มที่กระจกธรรมดาทั่วไปจะเห็นว่าเมื่อหยดน้ำลงไป หยดน้ำจะกระจายตัวไม่เป็นหยดกลม จึงทำให้กระจกนิรภัยทั่วไปไม่สามารถลดรอยนิ้วมือและคราบมันได้ แต่เมื่อเทียบกับกระจกนิรภัยโฟกัสจะเห็นได้ว่ากระจกนิรภัยโฟกัสผ่านกระบวนการ coating หรือการเคลือบอย่างดี เมื่อทดสอบด้วยหยดน้ำก็จะไหลผ่านไปง่ายๆ จึงทำให้ลดคราบรอยนิ้วมือและก็คราบมันได้ดีทำให้ทัชลื่นทำความสะอาดได้ง่ายค่ะ ต่อมาเราจะมาดูการทดสอบในเรื่องของการกรองแสงนะคะ ซึ่งเราจะใช้เครื่องทดสอบแสงมาทดสอบว่าฟิล์มและกระจกนิรภัยช่วยกรองแสงได้จริงหรือไม่ เรามาทำความเข้าใจค่า UV VL และก็ BL กันก่อนค่ะ ค่า UV หรือ Ultraviolet ช่วงความยาวคลื่น 200-380 นาโนเมตร เป็นแสงที่ให้พลังงานสูงหรือว่าเป็นแสงแดดนั่นเองนะคะ ค่า VL หรือ Visible Light ช่วงความยาวคลื่น 380-760 นาโนเมตร เป็นแสงขาวที่เราเห็นอยู่ทั่วไป ส่วนค่า BL หรือว่า Blue Light เป็นช่วงความยาวคลื่น 380-450 นาโนเมตร เป็นแสงสีที่ให้พลังงานสูงใกล้เคียงแสง UV ซึ่งหากได้รับนานๆ จะเสี่ยงต่อการเกิดโรคจอประสาทตาเสื่อมได้ในอนาคตค่ะ กระจกนิรภัยทั่วไปสามารถกรองแสงได้น้อยหรือแทบจะไม่กรองเลย ส่วนกระจกนิรภัยถนอมสายตาโฟกัส สามารถกรองแสงสีฟ้าได้มากกว่าถึง 70% ค่ะจากที่เราได้ทดลองมาให้เห็นกันแบบจะๆแล้วนะคะ กระจกนิรภัยถนอมสายตาของโฟกัสนั้น ไม่ใช่แค่กันรอยขูดขีดถนอมไว้แค่โทรศัพท์สมาร์ทโฟนของเราได้เท่านั้น แต่ก็ถนอมดวงตาของเราจากแสงสีฟ้าไปพร้อมๆกัน เมื่อเห็นแบบนี้แล้วจะไม่ให้เราประทับใจได้ยังไงล่ะคะ